เปลี่ยนน้ำหอมมาแล้วเหรอ กลิ่นยังแย่เหมือนเดิมเลยนะ
มึงนี่ ตลอดเลยนะ
พอพอได้แล้วพอได้แล้วเดี๋ยวมันตาย ต้องไม้แข็งเว้ย ทำอะไรของแกวะ
เป็นยังไงบ้างวะ
ชีพจรไม่เต้นแล้ววะ
มันตายแล้วเหรอ
ไป ไปไป คุณสองคนต้องไปด้วยนะครับ ไป
มันยังไม่ตายใช่ไหมวะ
เราต้องพาเขาไปถึงมือหมอให้เร็วที่สุดครับ
แผลก็ไม่ลึกมากทำไมชีพจรถึงหยุดเต้น
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย